แกเดี๋ยวก็มานี่ไงเต้
นานๆเขาจะยืนคู่กันไม่เล่าโอ้ย
พี่จ๋ากลับแล้วเหรอ
พี่เต๋าพรุ่งนี้ถ่ายละครเช้า เอ้ยดึก
ดึกที่ไหนนะเช้า
ก็ตีสามอะ
บ๊ายบายสามร้อยที่นะพี่สาว
บายฮะเอาโอ๊ตคชา
ออปป้า
ฮะโอ้
มามา
เนี่ยประกอดปอบ
มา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 กอดปอบโอ้
กอดปอบมาแล้วโอ้ โอเอ๋อย่าร้องนะ
โอ้อะไรมาเสียใจ
งั้นก็เป็น
ป้าเธอก็สู้เจมส์จีได้อยู่นะ
โอ้
หน้าตาเธอก็ใกล้เคียง ความสามารถก็ใกล้เคียง
ส่วนสูง ส่วนสูงก็ใช้ได้
ซิกแพคก็ใกล้
ใช่ เธอญี่ปุ่นได้อะไรอย่างงี้เหมือน
พูดเถอะ
อ่าหล่อดีงาม
ออกจะดีงาม
เชิญทางนี้ค่ะ ต่อไป
เต่า bye bye นะ
ยังเก็บทีเล็กไม่หมดเหรอ
ถึงถึงคาชาจะไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร ชายก็เป็นที่หนึ่งในใจของพวกเรา
พอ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  อย่าเดี๋ยวพี่ชายปิดประตูรถ
พูดเยอะปิดประตูนี้กลับละ
โอ้
อันเงียบ ยังถ่ายเก็บยังถ่ายเก็บละครไม่หมดเหรอคะ
ยังเหลือนิดนิดหน่อย
ประชาขอคลิปวันเกิดได้ปะ
ได้สิตัดเนาะ
ได้
ขอขอที่ปิดปากได้ปะ
ได้
ได้
โอ้ นอนไม่ล่ะ
อาจจะขนาดนี้พ่อคุณ
ตรงนั้นมันแข็งมาซบที่อกเรามา
เอาพี่
โอ้ยเดี๋ยวเตะตัดขาเลย
โอ้
ขาอีจะสั้น
มาครับ อ่า
อ้าว
อ่ะ
สังงั้น
ไปแล้วไปแล้วพี่เต๋าไปแล้ว
อืม
วันนี้ง่วงไหม
ขอขอชมไอ้นี่ก่อนโชว์
โอ้ยโชว์ดีมากแรปให้ฟังหน่อย
แรปดีมาก
น้ำลายเต็มปาก
แรปอีกทีนะ แต่แรปเจ๋งมากเลยชอบ
ขออีกรอบ ขออีกรอบนะ
ขออีกรอบได้ไหม
ชื่อส้มกระชา
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิป
กระชาชื่อส้ม เอาอย่างหนึ่งสองสามส้ม
Happy birthday Happy birthday ส้ม นะมีความสุขมาก ๆ นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy birthday ครับ
ครับ
โอ้ทอดเลย
ถอดเลย
เรื่องเยอะ เดี๋ยวนะ
แต่หน้าไม่ได้
โอ้ใส่ดีกว่า
ไปดีกว่า
ถ่ายรูปดีกว่า
ไม่ร้อนเหรอ
ต้องใช้กล้องเงา
ใช่
มองเลยแล้วเดี๋ยวแคปให้
อ้าว
อ้าวก็มันได้
Yes
พี่ชาวัน
ไปถ่ายรูปเอาเลย
วันอาทิตย์ยกเลิก
อะไรนะ
เออทูน่าซีเล็กทูน่าวันอาทิตย์อะ
ครับเลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อนใช่ไหมะเสียดาย
อย่าเสียดายเลย
ไม่มี
เสียดายอ่ะ
ไม่มีอีเวนต์ร้องเพลงเลยเหรอ
นั่นสิ
โอ
อ๋ออ้ยากอ่ะ
อยากฟังอ่ะ
อยากร้องเพลงเหมือนกัน
อืม
นี่ไงมาฟังร้องเพลงมานั่งลงอยากนั่งลงมา
อยาก ไง โอเค งั้นร้องเลยอ๋อผิด
อ่ะสามสี่
พี่หนิงยืมมือถือถ่ายรูปหน่อยดิยืมมือถือถ่าย
อะไรนะ วันที่สี่ผมไปไหนหรอ
ช่องสาม
แล้ว
พี่หนิงไม่ถ่ายเหรอ
ที่ไปสวน
ที่เป็นตรงข้ามช่องสามที่ต้องไปขึ้นเหมือนกับมีน้องเอมน้ำด้วย
บิ๊กซีเหรอ
งานอะไรอ่ะ
มันเป็นของช่องสาม H สาม SD
เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาบอกเขาคงบอกแต่เขายังไม่บอก
ตอนนี้ยังไม่บอกรายละเอียดชาเนาะโอเค
ผมก็เลยไม่รู้เรื่อง
โอเค
เดี๋ยว
ไม่ใช่ขอข้าวปิดปาก
อะไรนะ
ขอข้าวปิดปาก
อะไรนะ
ขอภาพปิดปาก
ถ่ายรูปเข้ามาครับ
เอาอย่างอื่นไหม
อ่ะ
เขาก็ไม่ให้อยู่ดีกลิ่นเอาไม่ใช่
เอากล้องเราได้นะ เราแคปได้ เรา stop ได้ก็ได้
แค่ค่ะขอคลิปวันเกิดพี่เพลง
ใครนะ
พี่เพลง
เพลง Happy Birthday พี่เพลง มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Happy Birthday ครับ
อ่ะ เข้าไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเข้ามานะ
อ่ะ เชิญเลยค่ะพี่หนิง
พี่หนิงกับพี่หนิงนี่ไงให้พี่เจินถ่ายให้ดิ
ไหน ไหนเจินอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไหนพี่เจินน่ะ ทีมนู้นไง
อ๋อ เอาดิ
ไปถ่ายพี่เจินไป
ให้เจินถ่ายให้
ไปเดี๋ยวถือให้ไป ไปค่ะเชิญค่ะหนึ่งสามสองเข้าเลยพี่เจินเข้าเลยค่ะเอาพี่เจินต้องถ่ายให้คนอื่นต่อ
ห้าสี่ แล้วเจินก็ถ่าย เจินถ่ายให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เจินตั้งกล้องก่อน ไม่มีลูกอมให้ไบร์ทให้แม็กเวลหมดแล้วอ่ะ
เออไม่มี
ให้ลูกอมแม็กเวลไปแล้วอ่ะยังไม่ลูกอมไบร์ทอ่ะ
อันนี้ถ่ายคลิปเหรอ
เย่
อ๋อ
พี่ข้าจาขอรูป
อ่ะ
ขาวขาวขาว
นี่
ถ่ายรูปเข้ามานะครับ เดี๋ยวแป๊บผมกลับแล้ว
ถือสองกล้องได้ไหมเนี่ย นิ้งเออไม่ได้นิ้งนิ้งมา ถ่ายถ่ายยืนถ่ายให้หน่อย มา พี่กระชามา
นี่ไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่น
ไม่ใช่อย่าเพิ่งตื่นก่อน เฮ้ยเอวเฮ้ย เฮ้ยอะพี่ชาขอรูปหนึ่ง
ใครจะทำอะไร
พี่คาชาขอรูปหนึ่งกอด
ก็มาทำ
กอดเธอ
กอด
เรารู้เธอเสียใจนะแม่
แล้วทำไมเขาได้ชนล่ะ
ไม่เข้าใจว่าเอาอะไรมาเสียใจ
พี่เสียใจไง ปีหน้าเราขอตังค์พันหนึ่งแล้วจะได้โกรธโหวต
ทำอะไรอะ
กำแน่นๆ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 ยังยังยังไม่ให้จับเดี๋ยวจะได้จับ
แบมือจับมือจับมือเอาจับมือไม่ โอ้พรุ่งนี้
วันเกิดใช่ไหม
เอาแล้วเราจับมือเลยได้ปะ
วันเกิดไม่น่าได้ไปวะ
ไปยืนทำอะไรข้างหลังมานี่มา
อืม
เฮ้ยยาย
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ใช่แล้วให้ฟังหน่อยดิ
เราถ่ายไว้อะเราเห็นในทวิตเตอร์อะ
ไหนล่ะขออีกทีนึง
นั่นไง
ยู
นักษาขารูปหนึ่ง
คลิปอย่าง
อ้าวก็พี่มาเร็วมาเร็วมาชกมือกัน มาชกมือมาชกมือ
มาชกคชาเร็ว
อย่าชกมือพอจะขอรูปหนึ่ง
มาชกคชาเลย เอาเลย
จะขอรูปหนึ่งค่ะ ขอรูปหนึ่งค่ะ ขอรูปหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งยิ้มหนึ่งสองมองกล้องสิคะหนึ่ง
อย่าบอกให้เรายิ้มเลย ไม่งั้นเรายิ้มไม่ออกหรอก
อืม
เอายายเขี้ยวหนึ่งสอง
แลบลิ้นอ่ะ
อะไร
แลบลิ้นโอ้
เดี๋ยว อันนี้คนใช่ไหม
อ่ะยังไม่จบ
แม่โทรมาแล้วดีนะเมื่อกี้กดก่อนแม่โทรมาโอ
เฮ้ยใส่แรงอะ
้ ความรักไงความรักไง
ติดแบ็คลิสต์แล้ว
โอ้
นี่ยังอยู่ไว้
นี่ยังอยู่อยู่ นี่ยังไม่อยู่ในแบ็คลิสต์อีกเหรอ
อะไรนะ เออว่ะ
นี่ยังอยู่ยังไม่เข้าออกเลยนะ
หนิงทำตัวเล็ก ๆ ดิ
แม่
พอแล้ว สวย
เขาบอกให้เราตรงผู้กองอยู่ผู้กองอยู่บอกค่ะ
รีบจัน
ไม่ได้กันเลย
ขอบคุณนะ
จ้า
ค่ะ
เขาขอบคุณคนให้ดอกไม้เขา
ไม่ได้ขอบคุณเราเหรอ
เออไม่ได้ขอบคุณเรา
ว้าเสียใจจัง
พี่ชารูปหนึ่งนะคะหนึ่งเออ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 
เดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับแล้วนะ
ไปถ่ายคู่ก่อน
ขอโทษครับ
ปวดตา
ปีหน้าเอาใหม่เนาะ
รูปหนึ่งนะ
ไหนครับ
ต้องกดอันไหนวะ ลืมแล้วว่า
Yes
เออ ถามว่าลิปพี่กี่เล่ม
ถามว่าลิปมีกี่สี
ถามว่าลิปพี่กี่เล่ม
อืม
เบนซ์ถ่ายเราหรือเปล่า ไม่ใช่เขาเซลฟี่
วางเขาถ่ายตัวเอง
มั่นใจเหรอว่าจะเจอเรา
อืมไปไหนวะ อ๋อ โอเคยัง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 
นี่คือเธอต้องไป เธอต้อง เฮ้ย
เฮ้ย
เธอต้องเลือกใช่ไหมว่าจะไปฝึกงานที่ไหน พี่อีทโหดนะ โหดมากกับเด็กฝึกงาน ไม่เราพูดจริง ๆ เด็กฝึกงานแต่ละคนแบบโดนหนัก
เฮ้ย ถ้ากลัวถ้ากลัวโหดก็ไม่พร้อมคนทำงานแล้ว
เออ
เออถ้ากลัวโหดก็กลัว
คิดอย่างครับ
เออ
มันเกิดใครมัน
ป้าพูดนะ
เอ้า คืออะไร เราจะได้ยินในคลิปไหมนั่น
นั่นน่ะสิ
อืมข้าวนี่นี่ด้านนู้นด้านขวามือ หมดยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีใครถ่ายเข้ามานะ เธอไม่ถ่ายเรากลับแล้ว ได้จะให้ What the
เนี่ยมันค้าง
Yes ถ่ายไหมอ๋อ
เอ้า ทำไมไปจ้องหาเรื่องน้องอย่างนั้น
ถ่ายแล้ว ค่ะโอ้
พี่ชาขอรูปหนึ่งนะคะหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองโอเคค่ะ
มาเร็ว
เพชรพลอยทำหน้าดีๆหน่อยลูก
ช่วยถือมือถือมา
ๆอย่าบังคับเรายิ้มเลยเรา
เออพี่ชา
เอาข้างหน้าหรือข้างใน
พี่ชา พี่ชา ข้างหลังไบร์ท
อะไรนะ
โหใส่ไว้กลับแล้ว
อ๋อ
ส่งจูบให้น้องหน่อย
บายบายจูบให้น้องหน่อยเร็ว
พี่รู้ความลับไปนะ
ฮะ
ไปรู้ความลับพี่ชาไหม
ไบร์ท
ไปรู้ความลับพี่ชาไหม
ไม่มี
โอ้
อืม
เดี๋ยวขอตัวแล้วนะง่วงนอน
หนูเหรอ
แปะไปแล้ว ชนมือไปแล้ว
เขาต่อยมือแล้วไงคะ
หลายคนนะสิไม่รู้
ชาหนิงยังไม่แปะมือ
ขอให้ได้ไปเรื่อยๆกับเรานะอวยพร
พี่คชาค่ะ
ให้เราได้ไปวันเกิดน่ารักที่สุด
พี่ตั๊กพี่ตั๊กดอกไม้รถตู้
พี่ชาขาเขาอยากถ่ายรูปค่ะ
มาเลยป้า
นี่ อุ้ยด้านนี้หน่อย
อุ้ยไปไปมีคนนอกใจ
ใบฟองใบฟอง
ไป ไปไปดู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 
ฟอง
ขอโทษนะ
เดี๋ยว เฮ้ยพี่คชา
อ้าว
อะไรอ่ะ